มีผู้หญิงคนหนึ่งโดนกระชากสร้อยใช่ไหม
อ้าว
แล้วมันขี่รถหนีเลย
ค่ะ
นี่ยังดีครับที่มีสองพ่อลูกไรเดอร์เนี่ยนะครับขี่รถไล่กวดตาม
อืม
โอ้ยขี่กันไกลหลายกิโลเลยทีเดียวครับจนสุดท้ายรถของคนร้ายเนี่ยมันเสียหลักพุ่งชนเกาะกลาง
อืม โอ้โฮ
แล้วหลังจากนั้นฮะมันยังไม่หยุดนะฮะโอ้ยเดินข้ามถนนจนถูกรถกระบะชนน่ะ
โอ๊ยดูดิดู
นี่
โอ้
คือวิ่งไล่กันแบบนี้คือนี่คือจังหวะที่วิ่งไล่ตอนแรกถูกไหมหลังจากที่มีทนถูกกระชากสร้อยครับ
ค่ะ
ไรเดอร์เขาเห็นเนี่ยนะฮะเขาก็เลยขี่รถไล่ตามครับ
อื้อฮือ
นี่ครับคุณผู้ชมเนี่ยจังหวะนี้ครับที่สองพ่อลูกไรเดอร์ครับนายสมยศกับนายอามีนเกมกาแมนครับไล่ตามคนร้ายที่กระชากสร้อยสาวผู้เสียหายอยู่คนหนึ่งครับ หลังจากนั้นคนร้ายเนี่ยก็ขี่รถเสียหลักพุ่งชน barrier แล้วก็กระจกรถของชาวบ้านครับเสียหลักล้มนะครับกระแทกพื้นบาดเจ็บนะแต่ยังไม่หยุดครับวิ่งข้ามถนนไปขึ้นรถแท็กซี่อีก สุดท้ายหนีไม่รอดครับถูกชาวบ้านแล้วก็สองพ่อลูกเนี่ยตามไปจับตัวไว้ได้ ก่อนที่ส่งไปให้ตำรวจสภ.บางแก้วครับคุมตัวไปสอบสวน นะครับ หัวขโมยคนนี้ครับชื่อว่านายนาทีวงดนตรีอายุ 40 ครับเนี่ยฮะ จ่อยเลยทีเดียวฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตรงถนนบางนาตราดนะครับอำเภอบางพลีสมุทรปราการนะครับช่วงเย็นของเมื่อวานนี้ครับ สอบสวนนายนาทีครับรับสารภาพบอกว่า ก่อนเกิดเหตุเนี่ยผมก็ขี่รถ
อืม
วนดูผู้เสียหายอยู่หลายรอบนะคือพอสบโอกาสเนี่ยเห็นว่าใส่สร้อยทองมาใช่ไหมพอผู้เสียหายเดินออกมาจากตลาดนัดปุ๊บเนี่ยกระชากสร้อยทันทีครับแต่ระหว่างนั้นนะครับก็มีสองพ่อลูกไรเดอร์นี่แหละ
ค่ะ
ที่ขี่รถไล่ตาม7 กิโลได้อ่ะ
อืม
โอ้นี่ขี่ไล่ตามประมาณ7 กิโลเลยนะคุณผู้ชมครับจนไปถึงทางแยกเข้าถนนบางนาตราด รถของนาทีเนี่ยเสียหลักใช่ไหม รถชนกับ barrier รถล้มลงไปก่อนที่จะลุกขึ้นนะครับแล้วก็วิ่งข้ามถนนแล้วไปถูกรถกระบะคันหนึ่งที่วิ่งมาอย่างเร็วทางตรงเนี่ยชนล้มลงไปนะครับทำให้นะครับสามารถจับตัวไว้ได้ทันควันครับ
มันมาขี่วนดูพี่ผู้หญิงคนนี้สองรอบแล้ว ครับ แล้วพอรอบสุดท้ายปุ๊บผมกับพ่อผมขี่มาพอดีเหมือนกำลังเนี่ยผมกำลังจะไปบางพลีกันไปหาแม่ผม แล้วก็ พี่มันขี่มาแล้วมันกระชากแล้วผมเห็นพอดีพี่เขาขว้างร่มช็อตพี่เขาขว้างร่ม แล้วผมเห็นพอดี ผมก็เลยลงมาถามว่า ใช่ใช่แฟนกันหรือเปล่าประมาณนี้ แล้วพอเสร็จนี้พี่เขาบอกว่าไม่ใช่ มันหยิบสร้อยไป มันพี่ก็ชี้สร้อย ผมก็เลยขี่รถตามมาเลย แล้วก็
ตามจากจุฬารักษ์9ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วผมก็มันมาชนบังเกอร์อยู่เนี่ยพี่
เราก็ชนบังเกอร์ตรงนี้
ใช่ครับมันเหมือนมันตีโค้งไม่พ้นนะพี่มัน
อ๋อแล้วช่องทางด่วนแล้วเขามาอยู่อย่างนี้ได้ไงอ่ะ
มันวิ่งทะลุออกมาเนี่ยพี่แล้วก็ไปชนรถ
อ๋อวิ่งมาทะลุชนแล้วพวกพี่ก็ตามตะครุบได้
ใช่ครับ
เบื้องต้นนะครับก็คุมตัวนายนาทีผู้ก่อเหตุส่งพนักงานสอบสวนครับเนี่ยดูเหมือนกับว่าโอ้โหจ่อยเลยทีเดียวครับสุดท้ายทองก็ไม่ได้แถมต้องติดคุกอีกด้วยนะครับ
เนี่ยแหละกรรมของกูกรรมของกูจริงๆเลยนะ
ก็ทำอะไรไว้นะฮะก็ได้รับกรรมในท้ายที่สุดแล้วกรรมติดจรวดด้วยนะ
ใช่ค่ะ